เราจะมาพูดถึงเซตที่เท่ากันนะคะ เซตที่เท่ากันคือเซต2เซตจะเท่ากันก็ต่อเมื่อเซตทั้งสองมีสมาชิกเหมือนกันค่ะ เรามาดูนะคะ เราจะแทนสัญลักษณ์ด้วยเซต A เซต A เท่ากับ เซต B เราจะเขียนแทนด้วย จะแทนด้วย A เท่ากับ B เช่น สมาชิกในเซต A จะเท่ากับ 2 3 4 และสมาชิกของเซต B จะเท่ากับ 2 3 4 ดังนั้น เซต A เท่ากับเซต B ค่ะ